คุณอาคะ กอดหนูด้วยสิคะ
ฝากมนต์ลูกผมด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผอ.มากที่รับลูกผมเข้าโรงเรียนดังแห่งนี้
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ลูกเราสองคนน่ะ ก็เป็นเพื่อนสนิทกัน แค่เนี้ยสบายมากค่ะ
อุ้ยอุ้ยนิว นี่หนูเข้ามาห้องน้ำผู้ชายได้ไงเนี่ย
ทำไมอะคะ ก็หนูอยากเข้าหนูก็จะเข้า อากบคะหนูชอบอากบอ่ะ อากบเราไปอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ต้องให้มนมันรู้
ปล่อยอานะ
นะอากบ
ปล่อยอาได้แล้วนิวนี่หนูต้องการอะไรจากอาเนี่ย
คุณอารู้ใช่ไหมคะว่าแม่ของหนูอะฝากลูกสาวของคุณอาเข้าโรงเรียนดังแล้วถ้ามนมันรู้ว่าพ่อของมันยอมเสียตัวให้กับแม่ของหนูเพื่อให้มันเข้าโรงเรียนดังเนี่ยมนมันจะว่ายังไงนะ ว่ายังไงนะ อากบไม่กลัวมนรู้จริงๆหรอคะ งั้นหนูไปบอกมนดีกว่า
กูเกลียดมึงอีมึงกูเกลียดมึงกูเกลียดมึงเกลียดมึงกูเกลียดมึงทำไมมึงต้องเกลียดกูด้วยทำไมมึงทำกับกูแบบนี้ มัน
นิว
นี่มันแฟนกูนะเว้ยทำไมมึงทำแบบนี้วะ
คือมันไม่ใช่อย่างที่มึงคิดนะ
ทำไมมึงต้องทำกับกูแบบนี้ด้วย ทำไมต้องเป็นมึงอะมน
นิว ขอคุยด้วยหน่อยดิ
อะไร มีอะไร
กูรู้เรื่องเมื่อวานแล้วนะเว้ย
คุณอารู้ใช่ไหมคะว่าแม่ของหนูอะฝากลูกสาวของคุณอาเข้าโรงเรียนดัง แล้วถ้ามนมันรู้ว่าพ่อของมันยอมเสียตัวให้กับแม่ของหนูเพื่อให้มันเข้าโรงเรียนดังเนี่ยมนมันจะว่ายังไงนะ แล้วทำไม
นี่มึงเอาคืนกูเรื่องเมื่อ1 เดือนก่อนเหรอวะ
ถ้าใช่แล้วจะทำไม
คือมันไม่ใช่อย่างที่มึงคิดนะเว้ย คืนนั้นน่ะกูเมาหนักมาก แล้วกูก็อ้วกหนักด้วย ไอโฟมันเห็นกูไม่ไหวอ่ะ เลยให้กูไปนอนห้องมัน เราสองคนไม่ได้มีอะไรจริงๆนะเว้ย
กูไม่เชื่อ
ถ้ากูมีอะไรกับมันจริงๆอ่ะ กูก็คบกับมันแล้ว กูไม่แยกย้ายต่างคนต่างอยู่แบบนี้หรอก
จริงเหรอ
จริงดิ มึงอย่ายุ่งกับพ่อกูเลยนะ
อากบไม่กลัวมนรู้จริงๆหรอคะ งั้นหนูไปบอกมนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนหนู